ค่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีเรื่องกำลังทุกข์ใจอะนะคะก็เลยได้มีโอกาส
ครับ ขอเสียงไมค์คุณหญิงนิดนึงฮะ เสียงไมค์ไม่ค่อยดัง ได้ยินไหมฮะ ได้ยินคุณหญิงไหมครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินเบาๆใช่ไหมฮะอ่ะคุณหญิงลอง
เดี๋ยวจะพูดให้ดังมากขึ้นนะคะ ได้ยินไหมคะ โอเคค่ะ
โอเค ครับ
ก็เริ่มจากตอนนั้นคือมีเพื่อนแนะนำเพื่อนเป็นครีเอทีฟแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการ ซึ่งวันนั้นก็กำลังจะถ่ายทำเทปรายการที่มีคุณเจนอยู่ในรายการด้วย
อืมอืมอืม
แล้วเพื่อนก็แนะนำบอกว่าถ้าอยากเจอคุณเจนให้มาที่สถานที่รายการใช่ไหมคะ
รายการ ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสไปพบคุณเจนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้มีโอกาสขอพูดคุยกับคุณเจนหลังจากเสร็จรายการนะคะแล้วก็คุณเจนก็ทักเลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สิ่งที่คุณเจนทักตอนแรกก็รู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้
เขารู้ได้ยังไง
เขารู้ได้ยังไงใช่ค่ะเขารู้ได้ยังไงแบบเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกอะค่ะ แล้วก็
ยังจำหน้าคุณหญิงได้วันนั้นแบบอึ้งแบบไปเลยนะคะ
ใช่ใช่แบบไม่ทราบเลยว่าแบบโอ้คุณเจนรู้ได้ยังไงค่ะ
จำได้
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือได้มีการขอนัดพูดคุยกับคุณเจนต่อนะคะ เพราะว่าวันนั้นคือคุณเจนวิ่งไปธุระต่อก็เลยนัดพูดคุยกันต่อ
ครับ อ่า
ก็ไปนัดพูดคุยกันก็มีเพื่อนๆดูด้วย
อืมอืม
แล้วก็ก่อนที่จะดูอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณเจนก็จะให้นั่งสมาธิ
ใช่ค่ะให้นั่งสมาธิเพื่อขออนุญาตดูก่อน
ค่ะ
เราจะได้ไม่ติดกรรมกับผู้ที่ดูด้วยนะคะ
อ่า อ๋อ
ค่ะ แล้วก็คุณเจนก็ทักมาแต่ละเรื่องคือก่อนหน้านี้คุณเจนบอกว่าเอ่อเตรียมใจไว้ให้ดีนะน้ำตาอาจจะร่วง เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเจนดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะตอนนั้นคุณเจนเตือนไว้แบบนี้ก็ตื่นเต้นมากที่จะไปดูนะคะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
แล้วก็พอได้มีการพูดคุยสิ่งที่คุณเจนพูดแนะนำนะคะก็เป็นเรื่องที่บางอย่างเราก็เอ่อพิสูจน์สิ่งนี้ได้นะคะแต่ว่าหลาย
ครับ อืม
ๆ อย่างก็คือตรง แล้วก็สิ่งที่เราได้จากตรงนั้นก็คือว่าคุณเจนแนะนำให้ไปทำบุญทำทานแผ่เมตตาสวดมนต์ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แล้ว
ชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆดีขึ้นค่ะ
รู้สึกดีดีขึ้น อ่า ผมผมไม่อยากถามนะครับว่า เป็นไงครับ เหมือนเหมือนเวลาผมเปลี่ยนชื่อแล้วมีคนถามว่าเปลี่ยนชื่อแล้วดีไหมครับ โอ้ ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะไม่รู้ว่าเอาเอาเอาชีวิตที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อกับชีวิตที่เปลี่ยนชื่อมามาเปรียบเทียบกันมาเทียบกันว่าเฮ้ยทำไมเปลี่ยนชื่อมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเปลี่ยนชื่อ ผมไม่ได้มีสองภาคนะฮะผมเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นในภาคเดิมที่ก่อนเปลี่ยนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เลยบอกว่าดีขึ้นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าแน่นอนความรู้สึกคือดีขึ้นสบายใจขึ้น
สบายใจขึ้นใช่ค่ะ
คือมันเรื่องของกรรมเนี่ยดิฉันเป็นคนเห็นกรรม เป็นคนรู้อดีต
ฮะ
ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตล่วงหน้า แต่ดิฉันก็แก้กรรมให้ใครไม่ได้ค่ะ เพราะเราเป็นคนกระทำเอง
ฮะ
หรือเขาเรียกอย่างนึงว่าใครกินใครอิ่ม ใช้คำนี้ดีกว่าค่ะเราต้องเป็นคนแก้กรรมเอง
อืม
ไม่ใช่ผู้ที่ดูนะคะ
แต่แนะนำ
เราแนะนำในทางที่ถูกต้อง
ครับ
ก็คือในเรื่องของการเจริญในการทำทานถือศีลภาวนาเนี่ยแหละ แต่วิธีการกรวดน้ำเราก็จะอาจแนะนำในการกรวดน้ำที่ถูกต้องการกรวดน้ำแบบเจาะจงเรื่อง
ครับ
ในสิ่งที่เป็นเรื่องของกรรมที่ส่งผลณปัจจุบันนะคะ
อ่า
มันก็เลยทำให้ได้ผลเร็วชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
นะหน้าตาสดใสกว่าตอนนั้นมากตอนนั้นคนทุกข์มาก
เนาะ ผมยังทักเลยคุณหญิงผอมลงไปหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นต้องผอมกว่านี้อีกนะเนี่ย
มาอมทุกข์มากเลย ทุกข์ใจ ค่ะก็
ตอนนี้เริ่มมีความสุขแล้ว
ตอนนี้คุณหญิงก็บอกว่าสวดมนต์ตลอดเลย ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะ
ก็สวดมนต์ทุกวันค่ะวันไหนไม่สวดก็จะรู้สึกว่ามีอะไรมาเตือนให้สวด
ค่ะ
โอ
ค่ะ
ต้องสวด
้ น่ารักมากนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องแบบนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่าใครกินใครอิ่มเนาะใครทำใครได้จริงๆครับ
ความใช่ใช่ ความดีเราทำได้ทุกวันค่ะ
ครับ
นะคะ แต่เราบางคนบอกว่าไม่ทำกันเองแหละ บางคนนะคะ ก็คือบางคนอ้างว่าไม่มีเวลา อันนี้เจอบ่อยมาก บอกให้คุณไปปฏิบัติธรรมไม่มีเวลา จริงๆแล้วเวลามันมีค่ะ แต่เราไม่ทำกันเองต่างหาก
ไม่ได้จัดสรรเวลามากกว่า
นะคะใช่ค่ะ
นะครับก็จะแนะนำให้กับทุกคนนะครับที่อยากจะมีประสบการณ์ดีๆในชีวิตของตัวเองนะครับแล้วก็ในชาตินี้ใครทำความดีก็คงจะได้ดี
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติต่อไปคุณทำไปเถอะครับ
ค่ะ
อย่าไปมีข้อสงสัยกับความดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็
ทำดีย่อมได้รับผลดีแน่นอนค่ะ รับรองนะคะ
นี่มีคนยืนยันอีกคนหนึ่งแล้วนะครับเป็นคนที่มียานทิพย์ด้วย
ค่ะ
พวกเราก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ถ้าเชื่อไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอกาสนี้อาจารย์เจนบอกว่าจะมอบสิทธิพิเศษให้กับคนที่มาร่วมงาน ใครลงทะเบียนไว้บ้างครับ ลงทะเบียนไว้นะฮะ
อ๋อ หลายคน
ผู้โชคดีจะ